ต่อค่ะ ไม่มีไม่ได้ เครื่องของความเฮงของแม่นะคะ ไม่มีไม่ได้เลย กินเรียกงาน จริงๆกินแรกต้องเป็นกลิ่นความสุขนี่กินความสุข กินโชคฟุก ทะเบียนรถออกอีกแล้ว สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ โพสโอนเงินทำบุญแปดโมงยี่สิบเจ็ดมันเอาไปตีสองเจ็ดศูนย์มึงโคตรเก่งกูบอกเลยงงมากไม่รู้นะไม่รู้เรื่องก็บอกว่าอยากรู้หวยอะไรไปดูหน้าเฟซไม่รู้อะไม่ไปตียังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจคนเล่นหวยเหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวต่อไปแม่จะเอามาทำให้ นะคะเมื่อกี้กลิ่นเรียกทรัพย์นะคะสีเหลืองสีดำกลิ่นรวยมหารวยค่ะ สีแดงนะคะกลิ่นเรียกเมตตาค่ะเชื่อก็ใช้ถ้าไม่ใช่ก็ซื้อ <laughs> อ่ะ หนูส่งให้แม่หน่อย น้ำหอมนะคะเราจะไม่บีบๆนะคะแต่ว่าเรานะคะจะสาดลงไป
ก็ไม่ได้แค่
ฉันเปิดรับความเฮงทุกทิศทุกทางความปังทุกสกุลสิ่งดีไหลมาเทมา
เป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวย
นี่ บอกเลยว่า
ช่วยตัว
โชค
ถึงใคร
มองเห็นบอ
ว่าเป็น
กางเกงนี่แบบว่า
ก็ไม่
เปียกเลยนะฮะ
ย้อนถึง
เสร็จแล้วเกลี่ย
ต้องดัดจริตกันสัก